นี่คือขี้ตัวลิงนะครับ This is monkey shit นะครับ ขี้ตัวลิงนะครับ ลิงใหญ่มากนะครับดูขี้ตัวลิงนะครับ นี่คือทางเดินของตัวลิงนะครับ ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับดูนี่ครับ This is the way of monkey. This is the way of the monkey. ลิงทางเดินของตัวลิงนะครับ ป้าโถ So I'm already up here. So this is this is the tree that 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 they, they there are fruits over there. There's some fruit on the tree, and and the deer come in come for eat. So I'm waiting here for for hunt the deer. ผมก็ขึ้นมาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนั้นมีตัวตัวกวางตัวฟันนะครับ ใต้ตรงนี้นะครับ เราไม่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าเพราะเราอะนานเกินไปใช้เสียงนานเกินไปนะครับก็เลยทำให้ทำให้ตัวมันนานเกินไปนะ So we so noisy here. Maybe not, maybe no deer come here. Maybe yes. Yes. วันนี้นะครับเราก็มาถึงจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโคตรเหนื่อยเลยกวางตัวฟันตรงนั้นตื่นเต้นมากๆเลยนะครับใครนี่อะไรตรงนั้นนะครับ Maybe ไม่มี There's no deer tonight.
จะไม่มีอะไรนะครับ จะไม่มีอะไรนะครับ เรานำกันไป ไม่มีตัวกวางตัวฟันมานะครับ เพราะว่าเรานานกันไปนะครับผม So maybe there's no deer come here because we are so noisy. So noisy. We make really noisy, so so that's why no deer come here. So you get down. Yeah, ten meters. Let's get down. We see some bird nest. รังนกมีนกนะครับ There, there, there is there is a bird over there. So now we are count one, two, three, and we hunt.
ชัว
เราจะนับหนึ่งคือสามแล้วก็ยิงนะหนึ่งเออโอ้ลงมาเลยอีอเป
<gasps> 打了那我多少个啊？
จะ ตัวนี้หรอพอเจอเลย
多少呢？
นี่เออตัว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 อย่าไปอย่าไปหรอผู้ชมผู้ชมอย่าตัวผู้ชม
เดี๋ยว
มาหาผมไป
มาพอ
เราจะมาดูว่ามีมีมีไข่ไหมมีไข่ไหม
เปล่า
มั่ว
หมดไปลูก
อ้ยายังในที่ตัวกันเหรียญนั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยว
มีไข่สำน้อยนะฮะ There are three egg.
จะได้จอเดี๋ยวจะได้ยาตา
โอ้ย
เออ
โอ้
ใช่ละ
ใช่
ไอ้ 水路啊。
不用嗯，ใช่
我呀。
ไข่ดูดไข่นะฮะ Swallow the egg.
ด่วน
Oh, it's falling on the on the ground.
อ่าไอ้ลูกปงเตยอ่ะ
ตกนะฮะ
ดูเนาะดูก็เนาะ
แตกหมดนะครับ ทีน่า
เนาะ พี่น้อง
ตาแตกหมดแล้วนะครับ
เด็กไปแล้ว
อ่าเสียดายดูนะครับคุณโอ้โอ้เจอพายุพายุลมนะครับพายุระดับระดับเล็กนะครับไม่ใช่ระดับใหญ่นะแบบนี้ก็น่ากลัวมากๆนะครับ
ก็เห็นเจ๊เปียน้องเด้อฮะเมีย
เออ
ที่ในทางเนาะ
พายุเออ
จะไปแว่นอกหมอก็จะก็จ้อยว่าไทยไหนตอนลง
พายุเออทุกคนเลย
แต่เราให้เอา
เข้าป่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
เขาล่ามาแล้วปอนั่งแค่ล่ามาแล้วจีปู
This is Tommy. I don't know English. Really, really dangerous wind.
อู้จะไม่รู้เรื่องเลย
So now we go up to the mountain again. Maybe it's going to rain soon.
เออบ้าน
The competition with the rain to the mountain. So let's go.
ใช่
<clears throat> Go up. เจอพายุนะฮะ เราต้องกลับบ้านก่อนนะครับผม ซึ่งมาเรามาเรามาถึงที่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ So it's uh, so big wind. So we have to back home.
我就听听。
And oh, very big, very big wind.
来嘛吧。
We have to go back home. So, oh นะครับ ซึ่งมันมีดูพายุพายุลมนะครับ น่ากลัวมากๆ เดี๋ยวก็จะฝน ถ้าฝนมาก็แหงน่ากลัวนะครับ So it's so so danger. So we have to back home. See you next video. Don't forget to subscribe, like, share, follow me, please. Don't forget. อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ซึ่งพายุใหญ่มาก ก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย